เดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวบังต้องทะเบียน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรานะคะสองสาวทีม A ประเสริฐผลยุสคาร้อยเอ็ดนะคะ
ะพวกเราเราสองสาวทีม A นะคะ
วันนี้นะคะน้องตาลมาส่งมอบรถอยู่ที่อำเภอเมยวดีนะคะ
ค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ด มาขออนุญาตสอบถามหน่อยนะคะ คุณพี่เขาเลือกรถกับน้องตาลยังไงนะคะ สวัสดีค่ะลูกค้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่เลือกรถเห็นคันนี้
พอดีไปเจอใน YouTube นะคะ
YouTube YouTube นะคะ
อ่า พอดี ค่ะ พอดีจะกลับบ้านก็เลยโทรหาน้องตาลนะคะ
อ๋อ โอเคมากเลยนะคะ ช่องนะคะชื่อช่องเซลลูกตาล PS 101นะคะ เข้าไปเลือกรถกันได้นะคะ จะได้รับรถง่าย ๆ วันนี้นะคะ คือของพี่เนี่ยทำเรื่องแค่ภายในหนึ่งอาทิตย์นะคะ อนุมัติรับรถแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะคะ แล้วก็คุณพี่ประทับใจไหมคะวันนี้น้องมาส่งมอบรถ
ประทับใจมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ ถ้ายังไงฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรถมือสองคุณภาพดีทำเรื่องง่ายอนุมัติไวอย่างนี้นะคะ 0629098142 น้องเซลลูกตาลหรือจะโทรหาน้องหนึ่ง
ค่ะ โทรหานับได้ค่ะที่เบอร์ 065239 ค่ะ 5847 ฝากช่องทางติดตาม YouTube นับด้วยนะคะ เซลลนับหนึ่งรถมือสองน้องป้ายแดงค่ะ
ออกได้ไม่ยากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่เจี๊ยบ
โอเคค่ะ
นะ
มาก
ขอบคุณค่
คะสวัสดีค่
เลยนะคะวันนี้ขอส่งมอบร
ะ
ะ
ถต่อกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ